Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย GM Magazine
อาหารดูน่ากินมาก
โห นี่เรียกได้ว่าเมนูที่เนี่ยจัดเต็มมากนะ อยากรู้ป่ะ
อยากรู้นนท์ลองแนะนำหน่อยสิว่าบนโต๊ะนี้มีอะไรบ้าง
ได้เลยครับผมเรื่องกินเนี่ยนะ ปล่อยให้เป็นผมเอง เริ่มจากเมนูแรกเลยดีกว่า อันนี้ชื่อเขาหยก
ข้าวหยก
งงไหม
งง
วิธีการทำงงกว่านี้อีก
ยังไงอ่ะ
เพราะวิธีการทำนะเขาเริ่มจากทอด ทอดแล้วก็เอาไปนึ่ง
อ่ะฮะ
นึ่งเสร็จแล้วก็เอาไปต้มอีกทีหนึ่ง3วิธีด้วยกันกับเมนูเดียว
โอ้
เห็นป่ะ แล้วดูดิ มันดูน่าจะมีความกรอบความฉ่ำความจุยซี่นะ มาดูเมนูต่อไปดีกว่า รีบๆแนะนำคนที่ไม่รู้จักหน่อยจะได้กินเร็วๆ
ไหน
นี่ผักน้ำผัดน้ำมันหอย
อ่ะฮะ
อันนี้ก็เป็นผักทั่วไปผัดน้ำมันหอยแต่อร่อยมากแน่นอน เพราะมีความฉ่ำ ถัดมาถั่วเจียน
ถั่วเจียน
เป็นถั่วฝักยาว ใช่ อันนี้ก็จะแบบเอามาปรุงรสต่างๆ เพื่อให้มันแบบว่าหอมขึ้น อร่อยขึ้น
อ๋อ
ถัดมานี่ครับ เป็นหมี่ที่นี่ครับ
มีเบตง
โอ้เล่นง่ายเนี่ยเล่นง่ายเลยนะเนี่ยหมี่เบตงใช่แล้วลักษณะคล้ายๆหมี่เหลืองนะ แต่ความอร่อยเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่มาก ถัดมาครับนี่ครับจานกลางของเราเลย อันนี้เนี่ยเป็นเมนูหากินยาก อันนี้คือปลาจีนนึ่งซีอิ๊ว
อ
ปลาจีนืนึ่งซีอิ๊วเนี่ยนะมันหากินยากไงรู้ไหมเพราะว่าปลาที่เขาเอามาเนี่ยเป็นปลาที่อยู่จากน้ำตกใต้ภูเขาจริงๆ
ม
ต้องเลี้ยงในน้ำตรงนั้นนะ
โห พูดซะท้องร้องเลยนนท์
ใช่ไหม เราก็ท้องร้องเนี่ยเราเลยรีบพูดมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
หิวมาก ถัดมาเมนูนี้เลยอยากให้แนทได้ลองสักที
ทำไมอ่ะ
นี่นะครับ คุ้นๆไหมครับ มันไก่หรือเปล่า
มันไม่เหมือนไก่นะนนท์
มันไม่เหมือนไก่ใช่แล้วเพราะมันเป็นกบ
กบ
อันนี้อยู่สูงกว่า อันนี้เป็นน้ำตกใต้ภูเขา นี่เป็นกบภูเขาเลย
โห
กบภูเขาทอด
คนจับกบนี่เก่งมากเลยนะ
เอ้ยแน่นอนต้องปีนขึ้นไปด้วย เข็นครกขึ้นไปด้วย
จริงเหรอ
ไม่จริง <laughs> นี่เมนูนี้เนี่ยนะเป็นเมนูที่แนทเนี่ยนะต้องลองแล้วเพราะเนี่ยเราเองอ่ะก็ไม่ได้กินบ่อยเหมือนกัน ในเมื่อมาเบตงทั้งทีแล้วเนี่ย เราจะต้องลองเมนูพระเอกของที่นี่ก่อนดีกว่าถ้างั้นเริ่มกันเลยกับไก่เบตง
อื
นี่
ม
โอ้ย โหอร่อยอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างอะนนท์
โหอิจฉาเราเลย
มาก
โอ้มันกัดให้ฟัง มัน
เราชิมบ้างดีกว่า
โหอร่อยฮะอาชิมก่อน
อืม
เราจะอธิบายรสชาติให้ฟังเลยนะ รสชาติของมันเนี่ยนะอันดับแรกจะมีความหวาน แล้วก็หอม แน่นอนว่าสัมผัสมันต้องมีใช่ไหมเราทานแล้วเราต้องได้รับกลิ่นด้วย รูปลักษณ์เนี่ยดูน่ากินอยู่แล้ว หวานหอมแล้วเนื้อมีความเหนียวแต่ไม่เละ แล้วมีความนุ่มอยู่ข้างใน พอเรากัดเข้าไป texture พวกนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เรา enjoy กับอาหารพวกนี้มากอะ นี่แหละคือไก่เบตงของจริงเลย มันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ
อืม
กินที่อื่นมันอาจจะมีแบบแข็งไปนิ่มไปที่นี่กำลังพอดี โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยเหมือนที่นนท์บอกจริงๆด้วย ทั้งนุ่มทั้งเหนียว นนท์ว่าแต่ ทำไมที่กรุงเทพไม่มีขายละนนท์
นี่แหละกำลังจะบอกเลยเพราะรู้เลยว่ากำลังจะสงสัยว่าที่กรุงเทพมีขายใช่ไหม
อือหือ
ก่อนหน้านี้นนท์ก็เคยสงสัยนนท์ก็ไปทำการหาข้อมูลมาแล้วแหละเขาบอกว่าไก่ที่นี่นะเป็นไก่เบตงพันธุ์เฉพาะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาเรียกไก่พันธุ์นี้ว่าไก่กวางใส
อ๋อ อ๋อ
สาเหตุที่มันไม่มีข้างนอกเลยนะเพราะว่ามีหลายๆคนลองเอาไปเลี้ยงแล้ว แล้วสภาพอากาศเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนที่เบตงไงไก่มันเลยไม่โต
โห
ทำให้เนื้อมันออกมาไม่ได้ขนาดนี้
อร่อยสมชื่อแล้วก็สมการรอคอยมากเลยเพื่อนนนท์
เอาอีกเร็ว
นี้เลย
ชนกัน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 
แป๊บนึง
โอ้ชุ่ม
นี่ดีกว่า
ช่ำๆเลยช่ำๆเลย
ปัง
ชิมกันชิมไก่ฮะ
หืม
เจอ
ถ้าเป็นเรื่องกินนี่นนท์ present แบบไม่ต้องเปิดโพยเลยนะ
มันอยู่ในนี้ไงมันไม่ได้อยู่ในนี้ไง
อ๋อ
ผมว่าอร่อยฮะ ดูคำอย่างนี้เลยต้องกินคำใหญ่ อร่อยไหม เป็นไง เอาเลยเต็มที่เลย คนเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นนางงามนักร้องนะ สุดท้ายถึงเวลากินเนี่ย เราเชื่อว่า ความสุขอย่างหนึ่งของการกินนะคือกินแล้วมันไม่ต้องแบบ มานั่งแบบเอ้ยคำเล็กๆอ่ะ
อันนี้เราเห็นด้วย
เพราะนั้นนะมันต้องเต็มที่เลย เพราะจริงๆความสุขของเรานะมันคือความเป็นธรรมชาติยิ่งเราธรรมชาติเรา enjoy กับสิ่งที่เราทำอยู่อะความสุขที่ออกมามันยิ่งเป็นความสุขที่ก้อนใหญ่และธรรมชาติมากๆ
น้องเอาค่ะมีเม็ดตรงอีกไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาเลย
อีกสักแก้วไหมคะคืนนี้จะได้ไม่ต้องนอนจะได้ช่วยแนททำวิทยานิพนธ์ต่อ
บ้าพี่ต้องไปศึกษาเส้นทางการเดินทางของเราต่อว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไง
อืม อืมพี่เต้ยน่ารักจริงเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> โบราณเขาว่าถ้าจะเลือกผู้หญิงก็ต้องเหมือนผ้าพับไว้
จริงเหรอคะ
จริง
งั้นแนทก็ได้สิคะ
อะไรนะ
แนท
แน่ใจเหรอแน่
พี่เต้ยอธิษฐานว่าอะไรคะ
อ้าวไม่บอกสิครับ ใช่แบบนี้ครับ ไซโย
นี่เป็นอะไรเนี่ยนนท์พาเที่ยวไม่สนุกเหมือนมากับพี่เต้ยเหรอ
บ้าไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
เอาแล้วเห็นหน้าแบบซึมๆเลย
ไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ย กินกินไปเถอะเดี๋ยวแนทตักให้
เป็นอะไร
เบตงเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดยะลาที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย โดยมีชายแดนเชื่อมต่อกับมาเลเซีย ที่เนี่ยมีทั้งคนไทยพุทธ คนไทยจีน และคนไทยมุสลิม อาศัยอยู่ร่วมกันมานาน ทำให้เบตงเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย รวมถึงบ้านเมืองที่ถูกแต่งแต้มสีสันอย่างสวยงาม ที่นี่เราจะเห็นทะเลหมอกได้ทั้งปี เพราะเบตงเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง ทำให้มีอากาศดีดี และนอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ที่เบตงยังมีที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายที่ เช่นอุโมงค์ปิยมิตร ซึ่งเคยเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มขบวนการจีนคอมมิวนิสต์มาลายา ซึ่งสร้างไว้หลบภัยทางอากาศ และสะสมเสบียง โดยการขุดอุโมงค์เข้าไปในภูเขาความยาวเกือบ 1 กิโลเมตร และไม่ไกลจากที่นี่ก็มีสวนดอกไม้เมืองหนาว และบ่อน้ำร้อนเบตง ที่ทุกคนมาถึงต้องแวะพักแล้วก็แช่น้ำร้อนเพื่อผ่อนคลาย ในบรรยากาศสบายๆแวดล้อมด้วยธรรมชาติ แนทเชื่อว่าถ้าใครได้มาที่นี่จะหลงรักเบตงตั้งแต่ครั้งแรก จนอยากจะกลับมาหาบ่อยๆ เหมือนแนทอย่างแน่นอน
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.
จบทริปขนาดนี้แล้วเนี่ยคิดอะไรกับพี่เต้ยเขาบ้างปะเนี่ย